สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ ตอนนี้ป๋อมแป๋มทำหน้าที่แอดมินช่องหลักของสาวหน่อยลำเพลินโชว์อยู่กับพี่น้อง ป๋อมแป๋ม
พักยกพักยก บรรยากาศหน้างานค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ข้างหลังนี่กำลังตั้งเวทีตอนแรกนี่สิเริ่มเล่นประมาณ 18 นาฬิกา ถึงประมาณเกือบตีหนึ่ง
เที่ยงคืน
แม่นค่ะหรือประมาณเที่ยงคืนบ่
แม่นถึงเที่ยงคืน
ประมาณเที่ยงคืนค่ะพี่น้องเพราะอยู่ในเมืองใครที่มางานก็ฟ้าวมาตั้งแต่เว็นเด้อค่ะพี่น้องค่ะเริ่มเสิร์ฟความสนุกตั้งแต่6 โมงแลงนะคะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ ทางไหนว่ามันก็สิไปได้
พิกัดงาน
พิกัดงานข้างเดอะมอลล์บางกะปิ
ตะวันนา
ตะวันนา เราสิไปเบิ่งหลังเวทีค่ะว่าอยู่กันจั่งใดมื้อนี้สถานที่มันแคบ นี่เป็นถนนเลยค่ะติดถนนเลยนะคะ โอ้โฮสถานที่จำกัดมาก แต่ว่าหน้าเวทีเต็มที่หลังเวทีก็คืออยู่ตามอัธยาศัย นี่ค่ะชีวิตหมอลำของแท้ต้องแบบนี้เลย ชีวิตหมอลำตั้งแต่เฒ่าตั้งแต่ของแท้ นี่ค่ะพี่น้องนอนนี่ตั้งแต่ตอนไหนนี่อ้าย มันก็ร้อนบ่
อยู่เขาเจ้าตั้งเวทีเช้าก็เลยได้เข้ามานอนใต้ฮ้าน
พี่จอนก็บ่สำบาย
แม่น
ไข้แตก
ไข้แตก
มันต้องเป็นรอบวงก่อนมันค่อยสิเซา
ขนาดว่าเซฟอะค่ะเพราะว่าเป็นรถแอร์ติดกันง่ายมาก
แม่นไข้พี่น้องค่ะช่วงนี้คนส่วนมากจะเป็นไข้หวัดใหญ่ไอคอกๆแคกๆ
แต่พยายามกินยารัดไว้นะแบบกินยารัดไว้เลย
ป๋อมแป๋มน่ะเป็นไข้ไปแล้ว เป็นไข้ไปแล้วช่วงหนึ่ง ป๋อมแป๋มก็เลยหวุดหวิดพี่น้อง พี่เลก็เป็นไข้ป๋อมแป๋มก็เลยบ่ติดเพราะว่าป๋อมแป๋มเป็นก่อนหมู่ อยู่ หลังใต้เวทีค่ะ ไคแหน่พี่น้องมันเวทีมันแล้วแล้วเนาะมันก็ร่มแล้วก็อยู่ได้จั่งซี้นะคะ ฟีลแบบ เกี่ยวข้าวคันเปรียบใส่เราก็ยามเกี่ยวข้าวร้อนร้อนจักหน่อย ป๊าดคือเก่งแท้คือกางเต็นท์ได้วะ สุด
ขาย5 บาท
บ่รู้เลยครับ โอ้เต้นนี้ดีจังกางได้ด้วย
เพราะพี่ป๋อมแป๋มอยู่หลังรถไฟแน่เลย
นะ
หลังรถไฟรถปั่นไฟ
รถไฟไหน
นี่ไงรถปั่นไฟ
เนาะ มาฮอดตั้งแต่จักโมงเนี่ยจ้ะ ฮอดโดนไป ยังไม่ได้พักนะคะเนี่ย ที่ จองมองกลางเต็นท์นี่แหละค่ะพี่น้องผู้ใดกางเต็นท์จะต้องป๊าดมาสูงโพดสูงโพดแท้
มาตาม นี่อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์ยักษ์ใหญ่เรา ส่วนเต็นท์ที่ป๋อมแป๋มน่าจะอยู่นู่น เห็นป้าเขากางไว้ตรงนู้น
ทางควันไฟ ขอบคุณนะคะ ทีมกางเต็นท์ค่ะพี่น้องเดี๋ยวย่างไปข้างหน้า
บอลถ้าเป็นนอนอยู่แม่
ย่างหลายบ่ได้ผิวมันสิไหม้
นี่ไงบอกว่าแบบเราเปลี่ยนแผ่นเดียวพอป่ะเนี่ย
นี่เสาปอมแปมเองค่ะทุกคน เสานี่เป็นเสาเฉพาะแม่บีจัดให้ปอมแปมเองย่านปอมแปมบ่ขาว เสาไฟเสานี่เป็นเสาของปอมแปมค่ะ
ป๋อมแป๋ม
เดี๋ยวเราไปสอบถามว่าบัตรหน้างานเท่าไหร่ บัตรหน้างานวันนี้เท่าไหร่
อะไรวะ ลืมถามพ่อกำนันเลยลืม บัตรหน้างานกี่บาทน่าจะ200
200มั้ง200ค่ะ ในเมือง
ไม่เกิน
ไม่เกิน200เพราะว่าในเมืองประมาณ190 200อยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
เออครับประมาณนั้นแหละ
คนไหนที่มากับมาแต่เว้นค่ะเริ่ม 18 นาฬิกาถึงเที่ยงคืน อันแม่ครัวหนูสับสนค่ะ อันผู้จัดการแจ้งในกลุ่มว่าเริ่ม 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาเลิก4 ทุ่มบ่พะนะเอา24 นาฬิกาจังได๋สิมา4 ทุ่มเดี๋ยวนี้ หนูเลยว่า อันไล่ใหม่ดูว่าซั่น24 นาฬิกามันก็เที่ยงคืนตัวแม่กันละ แม่ครัวสิไปแต่4 ทุ่ม
4 ทุ่มกัน22 นาฬิกาได้ละ
22 นาฬิกาเด้อค่ะ มื้อนี้เลิกเที่ยงคืน24 นาฬิกาค่ะแม่ครัวหนูเพิ่นงง โอ้ยฮ้อน
เอา
ค่ะพี่น้องคะ
เอาว่าเป็นผ้าสอบถามทีมงานเท่านั้น เป็นได้ไหน
ก็สิฮ้อนคือหลาน ยังดูมาเดียวดูแล้วมาฮ้อนไป
มื้อนี้ไลฟ์สดโดยทีมงานอินดี้สมายเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มื้อคืนเกิดข้อผิดพลาด มันหลายกลุ่มหลายเพิ่นก็เลยไลฟ์สดแบบ เพิ่นจำกลุ่มบ่ได้
แม่นค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นแก้มือใหม่ค่ะพี่น้อง เรารับชม ไลฟ์สดค่ะ
ให้แน่ล่ะค่ะอาการในการปวดนะคะ
บัตรรายวันก็มีเด้อค่ะพี่น้อง 1วัน 99 บาท
แล้วเจอกัน
ฝั่งนี้เพิ่นกำลังเตรียม แก้วเครื่องดื่ม
โอ้ยถ่ายแม่ตอนนั่งนั่นเลยเนาะ
แม่กำลังเตรียมแก้วเครื่องดื่ม คูเปอร์ล่ะ ปอมแปม คูเปอร์
คุณปี้ พี่จ๋า พี่มานี่แล้วเร็วเร็วเร็ว ไอ้จะขึ้นไปยังไงล่ะน่ะ พี่จะทำ
ไปน้องรถพากันสิจอดจุดนี้ค่ะ อยู่ติดเซ็นทรัลเลยเลยค่ะพี่น้องหม้อง หลังเวที เอ้ย อยู่ติดเซ็นทรัลว่าอยู่ติดเดอะมอลล์ นี่ค่ะ ฝั่งข้างทางนี้เลี้ยวไปเป็นเดอะมอลล์ค่ะ ติดเลย
มานี่ลูกมา
เอาค่ะพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลๆมาให้กำลังใจทีมงานส่งท้ายกลับอีสานค่ะพี่น้อง มื้อแลงมีมินิคอนเสิร์ตที่
อีสานลำซิ่ง
ลำซิ่งหรือลำเพลิน
อีสานลำซิ่ง
เนี่ย ขอตั้งที่แยกตัน
ลำซิ่ง
อีสานลำซิ่ง
ตัน
ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้อง
ที่ไอ้ที่จากแค่ 9 กิโลวักจากเนี่ย ไปนี่เลยวิ่งเส้นรามคำแหงตรง แค่นี้